ครับจากที่ ท่าน รองศาสตราจารย์ดรดรเจลอแขกพงศ์นะครับได้ ได้พูดถึง อัตตะฮัดดิยาต สิ่งที่ท้าทาย ในการศึกษาในของสังคมมุสลิมไทยในปัจจุบัน เเราจะเห็นว่าใน ยุคปัจจุบันเนี่ย สิ่งท้าทาย โดยเฉพาะยิ่งในแวดวงการศึกษาเนี่ย นะครับ บางครั้งแม้แต่ในเรื่องของเมื่อระบบ เอ ไอ เข้ามาเนี่ยอาจารย์ผมคิดว่าในงานวิจัยต่างๆต่อไปเนี่ย มันจะมีปัญหาแล้ว นะครับ ในงานวิจัยต่างๆที่นักศึกษาได้ทำมาเนี่ย อาจจะเข้าไปแล้วก็ใช้ เอ ไอ เข้ามา แล้วก็สามารถที่จะตั้งเป็นหัวข้อเรื่องงานวิจัยวัตถุประสงค์หรืออะไรต่างๆทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่มีความท้าทาย เพราะฉะนั้น ในฐานะที่ผม เอ่อเป็นหนึ่งจากเด็กปอเนาะที่ สามารถที่จะด้วยอนุมัติ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮฺ จึงได้มีโอกาส ได้ก้าวขึ้นไปสู่ ในระดับอุดมศึกษา โดยที่ชีวิตนี้ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย แต่ทั้งหมดเนี่ย มันคือความประสงค์ของอัลลอฮ์ นะครับด้วยพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ในจุดเริ่มต้นของ มหาวิทยาลัยเกริก ในจุดเริ่มที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย ไปยึดโยงอยู่กับ คณะบริหารธุรกิจ นะครับ แต่หลังจากนั้นเมื่อจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้น ก็ได้มีโอกาสได้แยกตัวได้ได้มีโอกาสได้เปิดในระดับเป็นวิทยาลัย ก็คือเป็นคณะหนึ่ง เป็นวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ ซึ่งใน มหาวิทยาลัยในวิทยาลัยเนี่ย สิ่งที่เราพยายามก็จะที่จะโฟกัสเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่าณวันนี้เนี่ย สิ่งที่ได้ขาดไปในแวดวง ในกรอบของการศึกษาเนี่ย ก็คือในเรื่องของธุรกิจอิสลาม อันนี้เป็นสิ่งที่ขาดแคลนในสังคมมุสลิม เพราะฉะนั้น ผู้บริหารของ นะครับ วิทยาลัย จึงได้มีพยายามต้องการที่จะ ได้สร้างโมเดลขึ้นมา ในการเปิด วิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพโดยในระดับปริญญาตรี นะครับ คณะใน โดยที่เป็นสาขาบริหารธุรกิจอิสลาม ในสาขาธุรกิจอิสลามเนี่ยเราก็มี แบ่งออกไปเป็นเอกวิชาอันมาลียะอันอิสลามียะ ก็คือเอกการเงินของอิสลาม เพราะในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินในอิสลามณวันนี้เนี่ย สังคมมุสลิมเราขาดแคลนในเรื่องของคนที่ มีความเข้าใจในเรื่องของระบบการเงิน ในยุคปัจจุบันความท้าทายที่มันเกิดขึ้นใน ระบบการเงินของอิสลาม เราจะเห็นในเรื่องของคริปโตเรื่องของอะไรต่างๆที่มันเป็นการเงินที่มัน เหาะเหินเดินอากาศโดยที่เป็นอยู่ในอากาศทั้งหมด เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราพยายามเมื่อพูดถึงเรื่องของ ระบบธุรกิจ เรื่องของการเงินอิสลามแล้วเนี่ย เราก็จะมีในเรื่องของ ซีนาอะตุล halal ก็คืออุตสาหกรรม halal เพราะในยุคปัจจุบัน ความท้าทายในเรื่องของ halal เนี่ย มันเปิดโลกทัศน์ที่มีความกว้างมาก จึงพยายามต้องการที่จะให้ พยายามที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของ halal ในแง่ของภาคทฤษฎีและในแง่ของภาคปฏิบัติด้วย และในส่วนที่สามระดับปริญญาตรีเราเปิดในเรื่องของ อิดารอตุลฮัจญ์วัลอุมเราะห์ ในเรื่องของการบริหารจัดการฮัจญ์และอุมเราะห์ ท่านพี่น้องครับ วันนี้เราจะเห็นว่า ระบบการบริหารจัดการในเรื่องของฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ย มันได้ก้าวไปสู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ ได้ก้าวไปสู่ในเรื่องของระบบ อี ฮัจญ์ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนำมาใช้ และเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย ก็จะได้พบกับระบบใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือระบบนุสุก ระบบนุสุกเป็นระบบที่ เหมือนกับเป็นบัตรใบเดียว สามารถที่จะสแกนคนที่จะเข้าไปสู่ในมัชาอิร ในวันประกอบพิธีฮัจญ์ในที่ทุ่งมีนา สามารถที่จะสแกนได้คนที่ เดินทางโดยที่ไม่มีวีซ่าฮัจญ์เนี่ย ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้ อันเนื่องจากมีบัตรวันนี้ก็เอาโทรศัพท์มาสแกนที่บาร์โค้ด จบ นี่คือสิ่งที่เราพยายามต้องการที่จะ ให้มันเกิดก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน เราก็มีตอนนี้ก็มีนักศึกษาที่ จากโรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมิดอีนียะห์ ไปเรียนระดับปริญญาตรี และระดับปริญญาโทก็มีอยู่ หลายท่าน เรามีปริญญาโทตอนนี้มีนักศึกษาก็ประมาณ แปดสิบ กว่าคนและในรับปริญญาเอก ก็ประมาณ สามสิบ กว่าคน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า แนวโน้มการจัดการศึกษาที่เราพยายามที่จะฉีกตัวเองออกไป เพื่อสร้างระบบ ให้ทุกคนได้เข้าใจว่า ระบบของการบริหารในเรื่องของบริหารธุรกิจอิสลามเนี่ยมันมีในเรื่องการเงินเรื่องของ halal ทั้งหมดที่เข้าอยู่ในสารระบบเหล่านี้ และที่สำคัญ ไม่ได้ก็คือเรามีการ ให้ความเข้าใจในเรื่องของจริยธรรมทางธุรกิจในอิสลาม ทุกสาขาต้องเข้าใจ ในบริบทในเรื่องของจริยธรรมการประกอบธุรกิจ halal ฮารอมอะไรต่างทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ด้วยกับข้อจำกัดของเวลาในในวันนี้เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่จะ ทำให้เราได้รู้ว่า ความท้าทายตั้งแต่ในระบบปอเนาะ และเข้าสู่ในระบบโรงเรียนระบบอุดมศึกษาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันยาก และก็ต้องพยายามต่อไปเพื่อต้องการที่จะสร้างคน ให้เป็น อุมมะห์ที่มีคุณภาพ อุมมะห์ที่มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นนักธุรกิจ ที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมได้ โอบกอดจิตวิญญาณของเขาตลอดไป ในวันนี้ ผมในฐานะที่เป็นหนึ่งที่มีความรู้สึก ว่าเราเนี่ยเป็นเด็กปอเนาะ วันนี้เนี่ยวันหนึ่ง เมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ย วันนี้เราก็สามารถที่จะ ได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆด้วยข้อจำกัดทางวิชาการและทรัพยากรแต่ละคนมีอยู่ ด้วยการปรับตัวและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เด็กปอเนาะทั้งสี่คนที่ที่นั่งอยู่ณ เบื้องหน้าของท่านทั้งหลาย จึงมีส่วนร่วม ในการจัดการศึกษาทั้งในระดับ ทั้งในระดับโรงเรียนบูรณาการระดับอุดมศึกษา และสามารถที่จะ เผื่อแผ่องค์ความรู้ ให้แก่องคาพยพในสังคมเนี่ย ไปพัฒนาสังคมในระดับต่างๆ สู่ปลายทางที่สดใสในอนาคตต่อไป วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์